เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ผม ก็ได้มาอยู่ในเกม Aliens Colonial Marines อีกแล้วนะครับ และตอนนี้ผมต้องเอาชีวิตรอด จากฝูงห่าเอเลี่ยน เยอะชิบหายเลยครับ ไอ้พวกนี้เหมือนจะเป็นพวกเอเลี่ยนชั้นกาก ที่ติดเชื้อเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ย โอ้ย มันจำศีลอยู่ไม่เป็นไร มันเดินแล้วล่ะ ไปเปิดดิ เฮ้ย จะออกไปดูอ่ะ ไม่ได้เดินด้วย เปิด เปิด เปิดดิเฮ้ย ไปทางไหนต่อวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันมาแล้ว วิ่งเอาชีวิตรอด
Winner, it's back. Oh, it's right on me.
เอือ ขอบคุณที่รับชมครับ